สวัสดีคนดูทุกท่านกันด้วยนะครับ ตอนนี้ต้อนรับเข้าสู่ช่อง AKMGX2 คนดูทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม GTA SAN ออนไลน์หรือว่าแฟมหรือว่าแซนกับทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราจะมา ทำรีวิวเซิร์ฟGarfield City เนาะเซิร์ฟ Garfield City นั่นเองนะครับ ก็วันนี้ ไม่มีอะไรมากนะครับ ผมจะมารีวิวเซิร์ฟนะครับ ก็จากห่างหายไปจากทำคลิปไปมากเลยนะครับ ก็ ไม่สบายครับนะครับ ก็อันนี้ผมอาจจะทำคลิปนิดนึง ไม่ได้ทำนิดนึงอะไรประมาณนี้เนาะโอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มมารีวิวในเซิร์ฟกันเลยครับ ไปนะครับ ไปขึ้นไปนี่ ตรงนี้จะเป็น อะไรเดี๋ยวดูก่อนนะ เข้าไม่ได้วะอันนี้จุดหลับของขวัญเด็กใหม่เนาะก็คือมันเป็นอะไรไม่รู้น่ะ เป็นเหล็กหรือเปล่าหรือว่าไม้ <laughs> โอเค ไปเดี๋ยวเรา เอ้ยผมต่อยนี่เดี๋ยวเราไปเบิกรถกันเลยนะครับ อ้าวผมลืมบอกนะครับ ผมมีแค่2งานนะครับ คือทำงานตกเบ็ดกับ <laughs> ทำงานในเกมทำงานในเกมไม่ใช่ทำงานในชีวิตจริงนะทำงานในเกม ผมเลย นะครับ คือทำงานตกเป็ดแล้วก็ตกปลานะครับ วันนี้ <laughs> นะครับ ก็จะเป็น Garfield City เนาะใครที่อยากเล่นก็มาเล่นได้ โอเค เดี๋ยวเราเบิกรถกันเลย นี่ เดี๋ยวเราไปที่ จุดที่หอยตรงนี้นะครับ จุดหอยเนาะผมจะมาเปิด GPS นะครับ โอเค คือเปิด GPS แม่ง GPS มันก็เหี้ยมากเลย ขออนุญาตคำด่าด้วยนะฮะ ไปเดี๋ยวเราไปกันเลย <laughs> ผมจะไม่ตัดนะครับ มันอยู่ใกล้ๆมากเลยครับ อุ้ยอุ้ยแรงนะ แรงอยู่ นี่ เท่นะเซิร์ฟเนี่ยเท่ใครที่อยากเล่นก็มาเล่นได้นะครับเซิร์ฟเนี่ย ไม่ได้ว่าหรอกครับ แน่ เราดิ ช่วงหลังๆก็ไม่ได้ทำคลิปไปนาน ห่างหายเลย ก็อยากจะทำครับเดี๋ยว พรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ผมจะทำคลิปเกม Free Fire ต่อ <laughs> ต้องไปทำคลิปเกม Free Fire ต่อ ไปนะครับเดี๋ยวจากรถ ก็ เก็บแต่ผมจะเก็บ3ชิ้นแล้วกันนะครับ3ชิ้นเอาไว้เนาะ โอเค1อันนะครับ เก็บอีกหนึ่งที <laughs> แม่ GTR ได้เลี้ยวยากจังเลยนะครับ คือเลี้ยวยากจริงๆ แต่ว่าไม่ได้แต่งครับ โอ้โห เสร็จละไป เดี๋ยวเราไปที่จุดตกเบ็ดต่อ ตกเบ็ดตรงนี้นะครับ คือมันน่าจะตกไม่ได้นะ แอดมินน่าจะ ไม่ได้ทำอันนี้ขายใช่ไหม คือทำก็แค่ตกเบ็ดเลย แล้วไม่รู้เหมือนกันนะฮะ อันนี้ ไปดูกัน มันมีแค่2งานนะในประเทศเนี้ย คือ เดี๋ยวเขาจะอัปเดตใหม่ๆแล้วก็ มีทำงานเยอะแน่นอน มีแค่2งาน งานหอยกับงานตกเป็ดนะครับ คือ เข้าแค่นี้ครับ ไม่รู้ว่าแอดมินเนี่ยเข้าอะไรบ้าง โอเคนะ รออัปเดตก่อน ประเทศก่อน เดี๋ยวผมอันนี้ก่อนนะ แป๊บนึงนะ ไป เช็ดเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในงานตกเป็ดกัน คือน่าจะตกไม่ได้นะ ผมไม่รู้เหมือนกัน อ๋อ น่าจะตกไม่ได้ ไปซื้อเป็ดที่ตกในตลาดเลยแล้วว่าไง ไม่รู้เหมือนกันนะครับ มันน่าจะตกไม่ได้นี่ เห็นไหม ตกไม่ได้ ไป เดี๋ยวเรา ไปที่ตลาดก่อนเลย ตลาดครับ ก็อยู่แถวๆนี้เองนะครับ ตลาดนี้นะครับ ผมก็จำแค่เล็กๆน้อยๆนะครับ แค่นี้นะครับ มีแค่2งานในประเทศนะครับ คือมีแค่ งานตกเบ็ดกับงานอันนี้หอยนะครับ ไป เดี๋ยวเรา ไปที่ตลาดกันเลย โอ้โห เฮ้ย โอเค ไปนะครับ นี่ รถเราได้อย่างเท่เหมือนกัน โอ้โห โอ้ย ไป Garfield City นี่ เลี้ยวยากจริงๆนะรถนะ บอกไปด้วย โอ้โห โอ้โห อันนี้แค่ จกกระชารถเฉยๆเนี่ย นี่เป็นไง โอ้โห ชนเลยชน โอ้ โอ้ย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 โคตรแหลก ได้จะเปลี่ยนมือถือเครื่องใหม่แล้ว เออ ไทม์ชื่อไทม์ ไทม์โกดไทม์โหด แฟนนี่เลยเออ ไปเดี๋ยวเราขายกันเลย โอเค เดี๋ยว จบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมไปกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ แจ้งเตือนถึงทุกคนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ แล้วเจอกันในประเทศ Garfield City ครับน้องๆ แล้วเจอกันใหม่ครับ น้องชาย